บทเพลงนี้ชื่อว่า พระองค์แบกรับไว้ เป็นเนื้อเพลงที่ หนุนใจเราว่า พระเยซู ได้ตายไถ่บาปเพื่อเราและได้แบกบาปของเรา พระองค์ได้แบก หนี้ต่างๆที่เราควรได้รับคือความบาปและต้องตกนรกบึงไฟ แต่วันนี้พระองค์ได้ล้างชำระหนี้คำแช่งสาปต่างๆ และไม่เพียงเท่านั้นมีผลต่อเราในปัจจุบันด้วย หากเรามีความเจ็บป่วยอยู่ เราเชื่อพระเจ้าผ่านเพลงนี้ พระองค์จะรักษาเรา หากเราทุกข์กังวลเรื่องใด เราเชื่อพระเจ้าผ่านเพลงนี้ พระองค์จะแบกแทนเราไม่ว่าจะเป็นการเงินของเรา การงานของเรา พระเยซูแบกแทนเราแล้ว ให้เราเชื่อร่วมกัน ร้องบทเพลงนี้ด้วยกัน พระเยซูได้ถ่อมลง ขอบคุณพระองค์ พระเยซูได้ถ่อมลง เจ็บทุกข์ทน เพื่อช่วยฉันให้พ้น หลุดพ้นคำแช่งสาป จะมีใครสักกี่คน ยอมตายเพื่อช่วยได้แม้คนบาป ให้ฉันสุดซาบซึ้งในพระคุณ พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ทุกข์และโศกโรคภัย ให้ฉันได้มีเสรี พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ความบาปลึกในใจ เพื่อให้ฉันอยู่ในพระคุณ ฉันจึงยอมก้มกราบลง ต่อพระองค์ ด้วยหัวใจสุขล้น รอดพ้นจากความบาป วานจิตใจฉันถ่อม ลง ต่อพระนาม พระเยซูผู้นั้นที่ไถ่ฉันพ้นความตาย พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ทุกข์และโศกโรคภัยให้ฉันได้มีเสรี พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ความบาปลึกในใจ เพื่อให้ฉันอยู่ในพระคุณ เราจะร้องบทเพลงนี้ด้วยความเชื่อให้พระเยซูแบกภาระแทนเรา พระเยซูได้ถ่อมลง เจ็บทุกทน เพื่อช่วยฉันให้พ้น พ้นคำแช่งสาป จะมีใครสักกี่คน ยอมตายเพื่อช่วยได้แม้คนบาป และฉันสุดซาบซึ้งในพระคุณใช่แล้ว พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ทุกข์และโศกโรคภัย ให้ฉันได้มีเสรีพระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ความบาปลึกในใจ เพื่อให้ฉันอยู่ในพระคุณฉันจึงก้มกราบ ฉันจึงยอมก้มกราบลง ต่อพระองค์ ด้วยหัวใจสุขล้นรอดพ้นจากความบาป วางจิตใจฉันถ่อม ลง ต่อพระนาม พระเยซูผู้นั้นที่ไถ่ฉันพ้นความตาย พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ทุกข์และโศกโรคภัยให้ฉันได้มีเสรีพระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ความบาปลึกในใจ เพื่อให้ฉันอยู่ใน พระคุณ พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ทุกข์และโศกโรคภัยให้ฉันได้มีเส รีพระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ความบาปลึกในใจ เพื่อให้ฉันอยู่ใน พระคุณ ความบาปลึกในใจ เพื่อให้ฉันอยู่ใน พระคุณ ใช่แล้วพระเจ้า ทรงพระเมตตาและทรงพระคุณ ทรงดีต่อเรา พระองค์รักเรา วันนี้อะไรก็ตามที่เราทั้งหลายได้แบกไว้ พระองค์ เชื้อเชิญให้เรามอบวางไว้ ที่พระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์จะแบกแทนเรา ขออวยพรให้ ทุกท่านวันนี้อะไรก็ตามที่มีภาระหนักเหน็ดเหนื่อยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายที่เจ็บป่วย หรือคนที่เรารักห่วงใย มีปัญหาใดๆก็ตาม เมื่อเราอธิษฐานร้องทูลขอต่อพระองค์ ในมัทธิวบทที่เจ็ดข้อเจ็ด หนุนใจว่าจงขอแล้วจะได้ จงหาและจะพบ จงเคาะแล้วพระองค์จะเปิดให้กับเรา วันนี้เราจึงทูลขอพระองค์ทรงโปรดช่วยกู้เราจากภาระต่างๆ เราจะไม่ได้แบกคนเดียว แต่พระองค์พร้อมที่จะ แบกแทนเราด้วยพระหัตถ์ที่ยิ่งใหญ่ ขออวยพร และทรงนำ ให้เราได้พบกับคำตอบที่มาจากเบื้องบนในการช่วยกู้ ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน ก็อยากจะหนุนใจทุกท่านนะครับ ว่าพระเจ้าทรงดีและ อนาคตของเรา พระองค์ดูแลแน่นอนนะครับ แม้วันนี้อาจจะรอคอยคำตอบอยู่ แต่ให้เรายังมีความหวังใจอยู่เสมอ มีความวางใจในพระเจ้า มีความเชื่อในพระองค์เสมอ ว่าพระเจ้าทรงดีต่อเรานะครับ ขอต้อนรับทุกท่านจากหลายๆที่ที่เข้ามา รับฟัง ในวันนี้นะครับ ผมอยากจะหนุนใจ พระวจนะพระเจ้า และเราก็จะนมัสการพระเจ้าหลังจากหนุนใจ อีกสักหนึ่งบทเพลงนะครับ ก็ขอแนะนำตัวนะครับ ชื่ออินซีนะครับ อยู่เชียงใหม่ อำเภอแม่ริมนะครับ ขอ หนุนใจด้วยพระคำของพระเจ้าในค่ำคืนวันนี้สัก สองสามข้อในพระสัญญาของพระเจ้าที่ผมได้ทำช่อง YouTube เอาไว้พี่น้องสามารถ เปิด YouTube แล้วก็พิมพ์เสิร์ชหาคำว่าพระสัญญาประจำวันก็จะเจอ ช่องของผมนะครับชื่อช่องพระสัญญาประจำวันวันนี้ก็อยากจะสรุป สองสาม ข้อระหว่างสัปดาห์ที่โพสต์ใน YouTube เอาไว้นะครับในข้อพระคัมภีร์เหล่านี้นะครับ ก็เพื่ออยากจะหนุนใจในทุกๆวันเสาร์นะครับเวลาประมาณสองทุ่มพี่น้องก็สามารถดูย้อนหลังใน YouTube ได้แล้ววันนี้นะครับอยากจะหนุนใจพระสัญญาเรื่องพระเยซูอยู่กับคุณเสมอจากพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อยี่สิบจากพระธรรมมัทธิวยี่สิบแปดข้อยี่สิบได้กล่าวไว้นะครับว่า และสอนพวกเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัด ที่เราสั่งพวกท่านไว้และนี่แน่เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค ไฮไลท์คำว่าเราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไป เป็นภาพเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์กำลังเสด็จขึ้นสู่สวรรค์และพระองค์เองได้บอกกับสาวกว่า ก่อนหน้านั้นว่า สิทธิอำนาจทั้งหมดเนี่ยเป็นของพระองค์ในสวรรค์และในแผ่นดินโลกเนี่ยและพระองค์ก็จะ ให้เราได้ ใช้สิทธิอำนาจนั้นในนามของพระองค์และประเด็นที่สองที่พูดก่อนหน้านั้นคือว่าพูดถึงว่าให้สาวกเนี่ย ประกาศพระกิตติคุณพระกิตติคุณไปจนสุดปลายแผ่นดินโลกและข้อนี้ที่ผมจะไฮไลท์พระคัมภีร์บอกว่านี่แน่เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปบัดนี้เวลานี้พระเยซูก็อยู่กับเราผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองเพราะในตอนนั้นเหตุการณ์ที่พระเยซูกำลังเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ในกายของเนื้อหนังพระองค์อยู่ได้ณที่นั่นเวลานั้นสถานที่เดียวแต่เวลานี้พระองค์ประทับอยู่กับผู้เชื่อทุกคนโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ จึงอยากหนุนใจว่าไม่ว่าเราจะไปที่ไหนพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์อยู่กับเราพระองค์จะทำหน้าที่ในการปลอบโยนเราชูใจเรา นำทางเรา และสถิตอยู่กับเราเสมอเราอาจจะรู้สึกว่าวันนี้ บางคนอยู่คนเดียวอาจจะรู้สึกเหงา แต่ให้เราจดจำพระสัญญามัทธิวยี่สิบแปดข้อยี่สิบนี้บอกว่าพระองค์จะอยู่กับคุณเสมอ เราบางคนอาจจะถูกทอดทิ้งให้โดดเดี่ยวบางคนอาจจะ รู้สึกต้องเผชิญคนเดียวลำพังแต่ให้เรารู้พระสัญญานี้ว่าพระองค์พร้อมที่จะอยู่กับคุณเสมอพระองค์อยู่ข้างๆเรานั่นเองนะครับเมื่อเราอธิษฐานเราจะพบคำตอบพบการปลอบปลอบประโลมนะครับหนุนใจว่าเราไม่ได้เดินคนเดียวลำพังนะครับให้เราไว้วางใจพระเจ้านะครับไม่ว่าจะเผชิญสิ่งใด พระคัมภีร์หนุนใจว่าเมื่อเราวางใจพระเจ้า เราจะเห็น พระพร เพราะว่าคนชอบธรรม วางใจพระเจ้า ก็จะเห็นการอวยพรจากพระยาเวห์นั่นเองนี่คือพระคัมภีร์แรกนะครับพระเยซูอยู่กับเราและอยากจะหนุนใจพระสัญญาข้อที่จะหนุนใจวันนี้ในโยชูวา บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสี่สิบห้าในหัวข้อว่าพระเจ้าจะทรงกระทำตามพระสัญญาของพระองค์เพื่อเรานะครับ พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและจะทรงกระทำพระสัญญาดังนั้นพระสัญญาให้เราไว้วางใจได้เมื่อพระเจ้าสัญญาว่าจะทำสิ่งเหล่านี้ให้กับผู้เชื่อ ในข้อนี้อ่านให้ฟังนะครับว่าในโยชูวานะครับบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสี่สิบห้าสิ่งดีทุกอย่างซึ่งพระยาเวห์ทรงสัญญาต่อประชาชนอิสราเอลนั้นก็ไม่ขาดสักสิ่งเดียวสำเร็จทั้งสิ้น นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้คุณก็วางใจได้แน่นอนนะครับเพราะว่าผู้ที่สัญญานั้นคือพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่ผู้สร้างจักรวาลแม้กระทั่ง คำสัญญาเล็กๆน้อยๆพระองค์เอง ก็จะไม่เป็นคำสัญญาที่ล้มเหลวแน่นอนเพราะว่าพระองค์บอกว่าพระองค์เองนั้นพระลักษณะทรงสัตย์ซื่อและจะทำตามพระสัญญาทุกประการ ในข้อพระคัมภีร์นี้เราจะเห็นคำว่าสิ่งดีทุกอย่างจะ ทรงกระทำให้สำเร็จทั้งสิ้น พระสัญญาของพระเจ้าคือสิ่งดีทั้งนั้นเลยนะครับเมื่อพี่น้องอ่านพระคัมภีร์แล้ว พระเจ้าดลใจเคลื่อนใจว่าพระองค์ตรัสกับเราในหัวข้อนี้นี่คือพระสัญญาของพระเจ้าให้เราเชื่อ ว่ามันจะสำเร็จแม้อาจจะต้องรอคอยหน่อย แต่ขอให้เรามีความหวังใจนะครับระหว่างสัปดาห์ผมก็ได้รับการหนุนใจจากพระสัญญาของพระเจ้าในเรื่องของการให้เรามีความ หวังอยู่เสมอเพราะว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความหวังให้เราวางใจและเชื่อว่า อนาคตของเรา สวัสดิภาพอนาคตของเราดีแน่นอนนั้นให้เรายึดมั่นพระสัญญาอย่าหวั่นไหวเพราะว่าพระเจ้าไม่ลืมเรา แม้พระสัญญาเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่พระองค์เองนั้นจดจำหมดนะครับนี่คือพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ให้เราวางใจและมีความหวังเสมออย่าแบกภาระคนเดียวนะครับ ผมอยากจะหนุนใจด้วยคำพูดของ อดีตประธานาธิบดีผู้ยิ่งใหญ่ของ อเมริกานะครับอับราฮัม ลินคอล์นนะครับ ได้หนุนใจเรานะครับว่า ให้เราไว้วางใจในพระองค์ นะครับเขาบอกว่า ถ้าเราเดี๋ยวผมขอเปิดอ่านนะครับจะได้อ่านตรงที่ผมโพสต์เอาไว้ ขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ ที่ผมได้โพสต์เอาไว้บอกว่า เป็นประธานาธิบดีของอเมริกานะครับ เขาพูดดังนี้นะครับ อับราฮัมลินคอล์นบอกว่าผมคงจะต้องเป็นคนโง่ที่สุดในโลก ถ้าผมคิดว่าผมสามารถแบกภาระในแต่ละวันได้ โดยไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่และทรงปรีชาเหนือสิ่งอื่นใด ก็อยากจะหนุนใจ ทุกท่านนะครับ ให้เราเองนั้นเรียนรู้ที่จะพึ่งพาพระเจ้า อย่าแบกคนเดียวภาระหน้าที่การงานการเงิน หรือภาระหนี้สินใดๆก็ตาม เชื่อว่าจะมีทางออกเมื่อเราได้ คุกเข่าอธิษฐานและ ติดสนิทกับพระองค์ พระองค์จะช่วยเหลือเรานะครับ แล้ววันนี้อยากจะหนุนใจเพราะข้อพระคัมภีร์ข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมานมัสการพระเจ้าอีกหนึ่งข้อนะครับ ใน ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ดบอกว่า คุณถูกสร้างขึ้นตามพระฉายของพระเจ้า ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ดอ่านดังนี้นะครับว่าพระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น และทรงสร้างให้เป็นชายและหญิงนะครับ ก็หนุนใจว่าพระเจ้าสร้างเรามาอย่างมีเป้าหมาย มีวัตถุประสงค์ คุณไม่คุณไม่ได้ถูกสร้างมาด้วยความบังเอิญ หรือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ แต่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมา และพระองค์ทรง รู้จักเราดีนะครับ แม้กระทั่งก่อนที่เราเกิดมาเสียอีก ก่อนที่เราจะ อยู่ในครรภ์มารดา พระคัมภีร์บอกหนุนใจดังนี้นะครับ ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อสิบห้า บอกว่า พระองค์ทรงรู้จักข้าพระองค์ทั้งภายในและภายนอก พระองค์ทรงรู้จักกระดูกทุกชิ้นในร่างกายข้าพระองค์ พระองค์ทรงรู้ชัดเจนว่าข้าพระองค์ถูกสร้างขึ้น อย่างไร ข้าพระองค์ถูกปั้นให้มี ตัวตนมาจากความว่างเปล่าอย่างไร อันนี้เวอร์ชั่น เอ็ม เอส จี นะครับ ที่หนุนใจเราว่าพระองค์เองนั้น รู้จักเราก่อนที่เราจะมาในครรภ์มารดาเสียอีกนะครับ พระองค์ทรงคิดถึงเรา พระองค์ทรง ดูแลเราไม่ใช่ด้วยความบังเอิญนะครับ วันนี้ให้เราภูมิใจว่าเราเกิดมาในความเป็นชนชาติเป็น อยู่ในประเทศไทยเชื้อสายเอเชีย เกิดมาในครอบครัวที่มีคุณพ่อคุณแม่เกิดมาใน จังหวัดนี้ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้กำหนดเอาไว้แล้ว พระเจ้าผู้ทรงสร้างจักรวาลสร้างดวงดาว พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้ว วันที่หกทรงสร้างเรา ก่อนหน้านั้นทรงสร้างดวงดาวสร้างสัตว์ และพระองค์เอง เห็นว่าสิ่งสำคัญเลยก็คืออยากจะสร้างมนุษย์อย่างเรานั่นเองนะครับ และพระองค์ทรงสร้างอย่างมี เขาเรียกว่าศิลปะเหมือนกับ จิตรกรที่เวลาเขาจะสร้างผลงานอะไรออกมา และผลงานนั้นเขาก็จะมีความคิดแล้วว่าอยากจะสร้างอะไรออกมาเพื่อให้ออกมาดูดี เพื่อจะได้ชื่อเสียงมีเกียรติว่านี่คือผลงานของศิลปินเอกท่านนี้เหมือนกัน พระเจ้าของเรานั้นสร้างของสร้างชีวิตของเราขึ้นมา พระองค์เองนั้นเป็น เราเป็นเหมือนกับ masterpiece เป็นผู้ที่เป็นผลงานชิ้นเอกของพระองค์นะครับพระองค์สร้างเรามาอย่างมีจุดประสงค์ ดังนั้นนั่นเองสร้างมาเพื่อถวายพระสิริของพระเจ้าอยากหนุนใจว่าคนอื่นจะได้มองเห็นพระสิริของพระเจ้าในชีวิตของเราเพราะเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อสิบกล่าวว่าเพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ประกอบการดีซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริไว้ ให้เรากระทำนะครับวันนี้หนุนใจให้เรามองที่กระจกส่องตัวเราเองแล้วเราก็ยิ้มให้กับพระเจ้าพระองค์ ทรงสร้างเราดีพูดกับเราเองพระเจ้าทรงสร้างเราขึ้นอย่างดีพระองค์ทรงมีแผนการดีเพื่อลูกลูกมีความหวังลูกมีอนาคตที่ดีพระเจ้าไม่ได้สร้างลูกแล้วปล่อยให้ลูกเผชิญชีวิตเพียงลำพังนะครับก็ก็อยากจะให้เรารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเรา ทุกทุกเวลา เรามาร้องบทเพลงนี้นึกถึงความดีงามของพระเจ้าด้วยกันดีไหมครับว่าพระเจ้าทรงดีกับเรา พระองค์เองนั้นไม่ทอดทิ้งเราไปพระองค์เป็นเพื่อนที่รู้ใจเป็นพ่อที่แสนดี และเราเชื่อว่าในสดุดียี่สิบสามข้อที่หกบอกว่าแน่ทีเดียวที่ความดีและความรัก ของพระเจ้าจะตามติดเราไปตลอดวันคืนแห่งชีวิตเพราะพระองค์ทรงสร้างสร้างเราพระองค์ทรงอยู่กับเราเสมอ พระองค์ไม่ทอดทิ้งเราไปพระองค์อยู่เคียงข้างเรา ฉันรักพระองค์ พระเมตตาพระองค์ไม่ทิ้งฉันทุกทุกวัน ทุกทุกจูงมือฉัน จูงมือฉันก้าวเดินไป ฉันตื่นขึ้นพบเจ้าวันใหม่ ยามค่ำคืนฉันนอนลง โอ้ฉันร้องเพลง เพราะความดีงามพระเจ้าทั้งชีวิตพระองค์ไม่เคยเปลี่ยน ทั้งชีวิตพระองค์ไม่เคยพระทั้งชีวิตพระองค์ทรงดี ทั้งชีวิตพระองค์ทรงดี ต่อฉันทุกลมหายใจ ฉันมีพระองค์ ทุกลมหายใจฉันมีเพียงพระองค์โอ้ฉันร้องโอ้ฉันร้องเพลง เพราะความดีของพระเจ้า รักเสียงพระองค์ รักเสียงพระองค์ ทรงนำฉันก้าวผ่านเพลิงเปลวไฟ ในยามมืดมิด อยู่ข้างฉันแม้นไม่มีใครทรงเป็นพ่อ พระองค์ทรงเป็นพ่อของฉัน ทรงเป็นเพื่อนที่รู้ใจ ฉันมีชีวิต เพราะความดีของพระเจ้า ทั้งชีวิตพระองค์ไม่เคยทั้งชีวิตพระองค์ดี ทั้งชีวิตพระองค์ทรงดีต่อฉันทุกลมหายใจที่มีพระองค์ ทุกลมหายใจฉันมีเพียงพระองค์ โอ้ฉันร้องเพลง เพราะความดีของพระเจ้า ความดีพระองค์ตามเรา ความดีพระองค์ตามฉันไป ทรงตามฉันไปทุกวันใช่ความดีตามเรา ความดีพระองค์ตามฉันไป ทรงตามฉันไปทุกวันฉันขอน้อมก้มกราบฉันขอน้อมก้มกราบฉันขอยอมจำนน ขอมอบจะไว้ทุกสิ่ง ความดีพระองค์ตามฉันไป ทรงตามฉันไปทุกวัน All my life you have been All my life you have been faithful. All my life you so good. All my life you have been so, so good. With every breath, with every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. All my life, all my life you have been faithful. You have been so good. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness, your goodness is running out, is running after me. Your goodness is running out, is running after Me. With my life laid down, I'm surrender now. I give you everything. Your goodness is running up, is running after me. Your goodness, your goodness is running after, is running after me. Your goodness. Your goodness is running up, is running after me. With my life laid down, with my life laid down, I'm surrender now. I give you everything. Your goodness, your goodness is running after, is running after me. ทั้งชีวิตพระองค์ไม่เคยเปลี่ยน ทั้งชีวิตพระองค์ไม่เคยเปลี่ยน ทั้งชีวิตพระองค์ทรงดีต่อฉัน ทรงดีต่อเรา ทุกลมหายใจฉันมีเพียงพระองค์ โอ้ฉันร้องเพลง เพราะความดี ฉันจะรอ โอ้ฉันร้องเพลงเพราะความดีของพระเจ้า โอ้ฉันร้องเพลงเพราะความดีของพระเจ้า ทรงดี โอ้พระองค์ดี พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดี ใช่แล้วข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงดีต่อเราทุกคนที่แสวงหาพระองค์ ในพระวจนะ ที่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าได้ หนุนใจว่าเหล่าสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหย แต่ผู้ที่แสวงหาพระเจ้าจะไม่ขาดแคลนสิ่งดีใดๆเลย ขอให้สิ่งดีที่พระเจ้าสัญญาไว้ว่าพระองค์จะ ให้ ตามพระสัญญานั้นเป็นจริงไม่ตกหล่นแม้แต่สักข้อเดียวในชีวิตของเราเป็นจริง เมื่อพระเจ้าทรงสัญญาแล้วเราจึง เชื่อและวางใจและเรามีความหวังอยู่เสมอว่า ทุกพระสัญญานั้นเราร้องว่าใช่และอาเมน เราเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น ขอหนุนใจและขออวยพรทุกคนที่จะก้าวเดินไปอย่างมั่นคง และขอขับไล่ความกลัว ออกไป ไม่ว่าวันพรุ่งนี้มีอะไรที่ต้องเผชิญอยู่ เราสามารถเผชิญด้วยกำลังที่มาจากพระวิญญาณที่พระองค์บอกว่านี่แน่เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไป พระองค์ไม่ได้ละทิ้งให้เราอยู่ และต่อสู้เพียงลำพังพระองค์จะอยู่กับท่านทุกคน วันนี้หาก ค่ำคืนนี้ก่อนจบลงพี่น้องอยากให้อธิษฐานในเรื่องใดสามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้และ เชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าที่ได้หนุนใจว่า ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามเราตลอดวันคืนแห่งชีวิตเสมอไปนะครับขอบคุณสำหรับพี่น้องทุกท่านที่ เป็นกำลังใจเข้ามาแล้วก็ได้มาฟังคำสอนนี้นะครับผมดีใจมากและอยากจะหนุนใจว่าเสาร์หน้าเวลาสองทุ่มนะครับเราก็จะมาหนุนใจในเวลาสั้นๆนี้บวกกับการร้องเพลงนมัสการเพราะร่วมกันนะครับเพื่อเราจะได้รับพระพรและวันอาทิตย์ที่พี่น้องจะได้ไปโบสถ์ก็จะได้รับการเติมเต็มเลยนะครับเมื่อ เราได้ รับการทรงสถิตอยู่กับพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเนี่ย พระพรจะตามมาแน่นอนขอพระเกียรติพระสิริ มีแด่พระเจ้า และอยู่กับพี่น้องให้พี่น้องได้รับความสำเร็จและให้พี่น้องได้รับการอวยพรอย่างมากมายสำหรับวันนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ขออนุญาตปิดนะครับ
ไม่ต้อง ปิดไปเลย